พิพิธภัณฑ์หอยหิน แดนดินไดโนเสาร์ หลวงปู่ขาวแดนธรรม หัตถกรรมปั้นหม้อดิน ถิ่นลำไยหวาน สวยตระการภูช่อฟ้า สวัสดีค่ะ กศน.ตำบลโนนทัน ขอแนะนำแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจและน่าศึกษาของตำบลโนนทัน อุทยานไดโนเสาร์กลางแจ้งไดโนปาร์ค มีมูลค่าร่วม 40 ล้านบาท เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวที่พิพิธภัณฑ์หอยหิน 150 ล้านปี ตั้งอยู่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู บนเนื้อที่ 5 ไร่ ภายในประกอบด้วย อาคารห้องควบคุมไดโนเสาร์ น้ำตกเทียม หุ่นไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้ 10 ตัว ไข่ไดโนเสาร์จำนวน 36 ฟอร์ม พร้อมรถรางนำเที่ยว เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้ชมกันท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น ด้วยแมกไม้ เทือกเขา และโขดหิน อุทยานไดโนปาร์ค เป็นเอกลักษณ์และมรดกของจังหวัดหนองบัวลำภู มีการค้นพบฟอสซิลหอยกาบคู่ อายุประมาณ 150 ล้านปี และฟอสซิลไดโนเสาร์บรรพบุรุษทีเร็กซ์ อุทยานไดโนปาร์คอยู่ห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำภูประมาณ 10 กิโลเมตร บนเส้นทางสายหลักหนองบัวลำภู อุดรธานี มีอัตราค่าเข้าชม นักท่องเที่ยวความสูงต่ำกว่า 80 เซนติเมตร ค่าเข้าชมฟรี ความสูง 180 ถึง 130 เซนติเมตร 10 บาท ความสูงมากกว่า 130 เซนติเมตร 20 บาท นักเรียนนักศึกษา 10 บาท ชาวต่างชาติ 50 บาท พระสงฆ์ คนพิการ คนชรา ฟรี ภายในอาคารห้องแสดงหุ่นจำลองไดโนเสาร์สยามโมโทรันนัส อีสานแอนซิล ขนาด 4 เมตร ยาว 7 เมตร เคลื่อนไหวได้ 8 ตำแหน่ง ภายในอาคารแสดงชมภาพยนตร์ 3 มิติ มีการจัดแสดงซากฟอสซิลไดโนเสาร์ ชมนิทรรศการเรื่องราวไดโนเสาร์ที่มีการค้นพบซากฟอสซิลในเขตภาคอีสาน รวมทั้งเรื่องราวของไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ กระดูกและรอยเท้าของไดโนเสาร์ที่ค้นพบในเขตตำบลโนนทัน ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่นในอุทยานไดโนปาร์คกันได้นะคะ กศน.ตำบลโนนทัน ขอขอบคุณค่ะ